อยู่กันใน Gartic Phone นะครับเหมือนเดิมนะวันนี้นะครับเราจะมาเล่นแบบว่าคนเดียวครับ แบบทำแอนิเมชันแข่งกันว่าใครทำสวยกว่ากัน โอเคครับ เริ่มเลย รอบนี้ผมหัวห้อง
Let's go
เอาอะไรดี
มาครับ
แล้วไม่บอกคอนเซปต์ก็ล่วงหน้าเลยนะ ไม่ได้คิดมาเลยเนี่ย โอ้ยโน
คุยไม่มี
เดี๋ยวให้คนอื่นเห็น ให้คนอื่นเห็นหมายเหตุ ไม่ใช่หมายเหตุเดี๋ยวอะไรวะช่างมันขอโทษทีพอดีแม่เก็บขยะในบ้าน เสียงมันเลยแปลก
โอเค เรียบร้อยโอ้ย
ว่าอะไรดีวะ
ว่าอะไรดีอ่ะ
อ๋อรู้แล้วว่าอะไรดีโอเคมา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 
อันนี้มันวงกลม
ไม่เอาดีกว่า
อะ
อืม อ่า แบบนี้ละกัน
เสียงเครื่องบินเข้าหรือเปล่า
เข้า ปกติ
เข้าดังเปล่า
ไม่รู้ เสียงไปอยู่
นี่ก็ไปตื่นแล้วอุกกาบาตก็ตกมา
มามามา อย่าเพิ่งกดเสร็จนะ
ใช่แล้วเพราะว่าคนอื่นเห็นว่าไม่เสร็จ
ขอจริงจังแป๊บ
ว่าเสร็จแล้วว่าลืมไปที่มาผัดคลิปอยู่ไม่ลืม
โอเค เสร็จละ
ยังยังยังไม่เสร็จ
พี่เสร็จแล้ว
โอเค
โอเคเสร็จละ
ว่ากดเสร็จสิ้นเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงขอเติมขอบนิดหน่อยนะ
โอ้ย เจ็บเจ็บเจ็บ มามามาผู้ใดดูพี่แป้งซีบิงอยู่
ไอโบได้ดู
ใครดู
ไม่ใช่ฉัน
บักแม็ก กัดแม็ก
เสียงทีวีกูหรือเปล่า
เออ เปิดทีวีอยู่
เออ
อืมอุกกาบาตตก ชิบแล้ว อย่าเติมไป มันไม่ใช่น้ำตาล Control C Control V อ่าถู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 
เฮ้ยยังไม่เสร็จ
ผิด ผิดกดผิด
แล้วก็อย่างงี้ แล้วก็อย่างงี้
<laughs> เสียงเข้าโคตรดังเลย ไว้รอด
เป็นตึกเดียวแล้วกัน เปลี่ยนตึกนี่หน่อย
เคเสร็จละ
ใจเย็น
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ใช้ได้อยู่
บายสีอยู่แป๊บนึง
โอเค เบื่อความอาวุโส โอ้เวลหกแล้วหรือ ดูสิ บากาดา นำได้ไงอ่ะ
อะไรอ่ะ
ฉันจะให้แกนำไม่ได้ อ่ะอ่ะ
นะจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วแป๊บนึง
โอเค
แก้ก่อน
นึงวันนึงบอกว่ายังไม่เสร็จบอกว่าจะเสร็จ เอา อ่ะเสร็จแล้ว
ท่าวิ่งน่าเกลียดมากเลย
กดดี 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 What the heck
เดี๋ยวดูลิขสิทธิ์
ก็อย่างนี้ ดูสีตัวนี้มา
อุกกาบาตตก เขาก็ว่าลืม มันไม่ควรแดงดิ
โอไฮโอเซคายครับผม
อะไรโอไฮโออะไร ไอ้ด็อกเตอร์สโตนนะ
อืม
แล้ว คนวิ่งหนีอุกกาบาต
It is not ขยะ ตอนนี้เน่ะมันไม่ใช่ขยะแล้วแล้วนะ
อืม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 
เริ่มเลยที่จะทำขยะยังไงล่ะ
เสร็จแล้ว
เสร็จละ
ใจเย็นหนูเอ้ยใจเย็น
ว่า easy easy สามร้อยเปอร์เซ็นต์ Roblox เปิดได้ยังเอ่ย ยังเรากำลังสิ่งที่ awesome มาก
ไหนวะ
Roblox ยังไม่เปิดเลย เปิดก็จะเปิดว่าเปิดเทอม โอ้โหยังชอบเลย
นี่จะเปิดเทอมเรียนออนไลน์แล้ว
อืม
โอเคไม่เปิดเลยเศร้าใจอ่ะเสร็จแล้ว
กดเลยกดเลยกดเลยพีทกดเสร็จสิ้นกดเสร็จสิ้นพีท
โอ้รูปนี้น่าจะวาดยากว่ะ
ในอุกกาบาตใกล้ถึงพื้นแล้วแต่ยังไม่ระเบิดแต่คิดว่าพี่จะเล่นมุกนั้น
อืมจะได้หรือเปล่าไม่รู้
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
แอนิเมชันจะทำได้ไหมไม่รู้
อืมไม่รู้หรือว่าพี่เป็นแอนิเมชันได้พี่ต้องวาดตึกอะวาดอุกกาบาตใกล้ตกถึงพื้นต่อไปก็ตูมแล้วคนก็จะรีบกระโดดคนก็แบบวิ่งไปตรงนี้แล้วแล้วก็ไม่โดนแรง
โอเค
คนไม่วิ่งมาดูคนตายก่อน
ระเบิด ไม่คนมันจะรอดพี่ทำให้คนรอดพี่ไม่ได้จะเล่นในมุกนั้นโอ้พื้นต่างระดับลบพื้นใหม่แบบคนเดียวมันเหมือนแบบต้องพยายามไล่ตรงเส้นนะอ๋อคือเนี่ยคนมาอยู่ในตึกแล้วคนอื่นหายไปแล้วมันก็เพิ่งมาเห็นว่าอุกกาบาตตกแล้วมันก็รีบหนี
Shut up
แล้วก็รอ
เสร็จละ
อย่าเพิ่ง
เฮ้ยใจเย็นยังไม่เสร็จ
ไม่ก็ยังไม่เสร็จ
detail ง่ายมากเลยตอนนี้
ดีเทลกูยากอะดิ
เสร็จแล้ว
กำลังระบายสีอยู่ เสียงอะไรวะโคตรดังเสียงทีวีโฆษณาเลย เล่นใน Discord เหรอ
หืม รู้ได้ไง
ใครเล่นไอ้นั่นใน Discord วะ ตัวกดอะ
รู้ได้ไงรู้ได้ไงรู้ได้ไงมาเล่น
ดูดิมันจะเห็นได้ โอเค
เสร็จแล้วเนาะ
อ่ะเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อ๋อ
รูปนี้
เอ ได้เวลาปู
รูปนี้เหนื่อยใจ
อ้าว my god แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว
ทำไมตอนภูเขาเอ้ยตอนอุกกาบาตระเบิดระเบิดบิชอยมันเหมือนเป็นระเบิดนิวเคลียร์จังเลย
ความตั้งใจว่าถ่ายแบบสามแล้ว เคดูสีมาแล้วก็
ไม่ไม่ทำอะไร
ระบายลงไป
มันเหม็นเหม็นอ่ะ
แล้วก็ อย่างนี้
ก็มีรอยแตก เหม็นอ่ะ
แล้วก็อย่างนี้แล้วก็ แล้วก็อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ โอ้ย อ้าวหายทั้งแถบเลย เสร็จละ
แล้ว
แป๊บนึงเสร็จแล้ว อ่ะเสร็จแล้ว
โอเค เสร็จแล้ว บาย let's go พิษ พิษกดเสร็จสิ้น เรียบร้อย
เดี๋ยวลืมวาดพื้น
มาดูกัน
อ่า
เอาเลยพระสินกดเริ่มเลย
อัตโนมัติเริ่มต้นจนจบ โอเค เริ่มเริ่ม โอเค
อ่าภาพสุดท้ายลืมวาดพื้น
เฮ้ย ลืมใส่เงานี่หว่า
ริมันรู้เหรอ
ไม่รู้ วาดง่ายดิ ลืมใส่เงา ไม่นะ <laughs> ลืมใส่เงา
ไม่เป็นไรหรอกภาพแรก
แย่จัง อ้าว ลืมใส่แก้มแล้วตอนนี้ อืม กลายเป็นรู
เฮ้ย
อืม เฮ้ย หลุด
เฮ้ย สวยสวยสวย
ได้ได้ได้
ได้แล้วมันไม่ใช่ขยะนะ
ไอ้พี่อยากดูของเพื่อนพี่พาม เหมือนพีทเลยอย่าไม่เอาอันนั้นนะพี่ไม่เอาอันนั้น
แล้วก็ตู้มโอ้โห โอ้ยกำลังตกกำลังตก อือ
ไม่เอาอันนั้นนะ โอเคยังยังยัง
แล้วก็ตู้ม แล้วก็หน้าจอขาว
ยังเกือบตุ้ม
เฮ้ยได้อยู่
เฮ้ยขอโหลดก่อนแป๊บนึง
สองวิ สามวิ
ของพี่มันต้องตั้งสิบวิอ่ะ
สิบวิ
โอเคโหลดเรียบร้อย
ของพี่มันต้องสิบวิ
ตูม ตูม
สามวิอ่ะสองวิ
ไหนดูของริมูรูดิสมมติ
สามวิอ่ะสามวิ
อันนี้กระโดดรัวๆเฮ้ย เอามันเหมือนเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ต้องสามวิ เอ้ย สองวิ สองวิก็ดีนะเนี่ย
ของของผมต้องสามวิสามวิกำลังดีของผมสามวิกำลังดี
โอเค ถัดไป โอเค มา มาแล้ว อุกกาบาตตกแล้ว
ไม่ได้อันนั้น
เฮ้ยของพระสินสวยดี
วิ่งเร็ว
ไม่ใช่ระเบิดแล้วคนตายไม่มีคนรอดหมด
ศิลศิล
อะไร
ศิล
อะไร
เดี๋ยวย้อนกลับไปหน่อยดิ
อือฮึ ทำไมเหรอ
เออย้อนกลับไปหน่อยย้อนกลับไปหน่อยโหลดไม่ทัน ย้อนกลับไปย้อนกลับไป
สิบวิมันไม่ได้ไง
เออ
ย้อนกลับย้อนกลับอ่าอันนี้เหรอเดี๋ยว
เอ๊ะ โอเคโอเคย้อนย้อนของของรูปกูของรูปกูไปรูปกูรูปกูสามวิอ่ะสามวิ
สามวิโอเคเรียบร้อย
สี่วิภาษีผิดภาษีลองสี่วิ
สี่วิไม่ค่อย smooth
งั้นเอาสามวิเอาสามวิ
อืม โอเคนะโหลดเสร็จยัง
โอเคโหลดมาเรียบร้อยโอเคโหลดแล้วโหลดแล้ว
นี่รู้ริมก็รู้แบบสองวิ สองวิก็เออใช้ได้นะสิบวิไม่ได้ไม่ smooth เท่าไหร่ ไม่ได้อยู่ <laughs> หนึ่งวิ หนึ่งวิก็โดดเหมือนวิ่งหนีอะไรมา
เออ
ไหนหนึ่งวิ
แก๊สแก๊สแก๊สดึบไปดึบไปดึบนี่ไง
ไหนหนึ่งวิ โอ้โห แล้วแล้วอุกกาบาตหนึ่งวิกูอะ
อุ้ย หนึ่งวิ ตู
ความไวแผง
ม ดาวน์โหลดอันนี้ไว้เหมือนกันโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด
แล้วของพีทอ่ะ
subscribe ด้วยแล้วเราจะมาเจอกันคลิปหน้าครับ
พี่บ้านโลกของพีช
โอ
เออว่าสวยสวยสองคน
พี่บ้านโลกของพีช
บอย
ออกมาดีดูดี